มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เขาไปเลี้ยงฉลองครบรอบวันแต่งงานของเขา ที่ร้านอาหารหรูๆแห่งหนึ่ง พอดื่มกินกันไปได้สักพัก ภรรยาก็ถามสามีขึ้นว่า ที่รัก ถ้าหากว่าวันหนึ่งฉันแก่ หนังเหี่ยวย่น หน้าตาน่าเกลียด เหมือนผู้หญิงที่นั่งโต๊ะข้างๆนี่ คุณยังจะรักฉันอยู่หรือเปล่า สามีมองหน้าเธอ แล้วก็ตอบว่า วันนี้เรามาฉลองครบรอบวันแต่งงานกันนะ อย่าพูดอะไรที่มันทำให้เสียบรรยากาศเลยนะ ก็ฉันอยากจะรู้นี่ ว่าถ้าหากว่าวันหนึ่ง ฉันแก่หนังเหี่ยวย่น หน้าตาน่าเกลียด เหมือนผู้หญิงที่นั่งโต๊ะข้างๆนี่ คุณยังจะรักฉันอยู่หรือเปล่า สามีมองหน้าเธอถอนหายใจยาว แล้วก็ตอบเธอว่า คุณก็ดูให้มันดีก่อนสิ ที่คุณเห็นนั่นน่ะ มันคือกระจก